ว่าบ่ให้ออกชื่อเสียง เออ
อืม
บ่ให้ออกชื่อเสียง
ครับ
ว่าเลข
มาจากวัดนี้
ออกจากพระอาจารย์บุญมี
โอ
ครับ
้
บ่ให้ว่าอันตะ
ครับ
ให้หมู่เจ้าว่าหมู่เจ้าฝันเอง
ว่ามาจากทางอื่น
อืม มาว่า
สิมีงานบวงสรวงใหญ่
เออวันที่สี่พฤษภาคมใช่ปะ
ครับ
สี่พฤษภา
อืม วันที่สี่พฤษภาคมเพิ่นว่าสิมาบวงสรวงเปิดภูมิให้ว่าซั่นเด้อ
โอ
ไหนๆปูก็เปิดแล้ว
อืม
้
ยังไหนก็เปิดแล้ว
ตะกี้เลข
อืม
เลขจากนี้บ่ให้บอกผู้ใด
บ่ให้บอกผู้ใด
เป็นยังไงครับปู่
อืมก็เป็นหยังคือว่าบ่ให้บอกผู้ใดก็อยากเศร้าเมียก็อยากอยู่เงียบๆสักพักหนึ่ง
ครับ
นะนะ
ครับ
ก็เลยบ่บ่ให้บอกผู้ใด
ครับ
อืม
ที่เขียนไปให้แล้วญาติโยมญาติโยมมากก็เขียนไป เขียนไปซื้อแล้วก็ถือแล้วก็เขามันก็บ่มีผู้ซื้อหลายดอกคือร้อยสองร้อย
ไอ้ ไอ้ที่ว่ายี่สิบสองงวดที่ผ่านมาเนี่ยหลวงปู่ที่ว่ายี่สิบสองงวด
ยี่สิบสองงวดนั่นมันเป็นตำนานแล้ว
ครับ
มันเป็นตำนาน
ครับ
ส่วนถือมาเรื่อย
เก้างวดหลังนี่
ๆก็งวดหลังนี่ก็กำลังมาเปิดตำนานใหม่
ครับ
อืมงวดแต่ซุ่มนั่นถือมานี่บ่ได้ปิดตำนานแต่ก็บ่ได้เปิดตำนานปล่อยมาตามที่ไปอยู่หม่องใดกับเคยไปอยู่กับปล่อยไปตามเดือนปี อืมเป็นวันที่สิบหก
ครับ ครับ
กับปล่อย แต่ว่าบ่ให้ออกชื่อเสียง เออ
อืม
บ่ให้ออกชื่อเสียง
ครับ
ว่าเลข
มาจากวัดนี้
ออกจากพระอาจารย์บุญมี
โอ
ครับ
้
บ่ให้ว่าอันตะ
ครับ
ให้หมู่เจ้าว่าหมู่เจ้าฝันเอง
ว่ามาจากทางอื่น
อืม มาว่ามาแต่ทางอื่น
อืมไหนไหนก็เปิดแล้วปู
ไหนไหนก็เปิดแล้ว
บัดนี้ปูสิให้ไปจังหวัดกันไหน
จะประมาณคันอยู่ดีมีแห้งเนาะก็ประมาณหกสิบเจ็ด
อืมปีหน้า
ปีหน้าเอ่อพศหกเจ็ดเด้อญาติโยมฟัง
อืม
ฟังคักๆเด้อบ่แม่นบอกเลข
ครับ
เออฟังคักๆเออ
การเลือกผู้บริหารแล้วครับเออ
วันนี้
ฟังคักๆ
ปูสิให้ไปจนฮอดปีหกสิบเจ็ด
เออปีหกสิบเจ็ด
ไหนไหนปูก็เปิดแล้วปูก็เลยสิเลี้ยงพุ่ม
เปิดแล้ว ย่างพุ่ม
อืม
เปิดพุ่ม
บวงสรวง
บวงสรวงไง
บวงสรวงใหญ่
คือจะเอาเด็ดๆเลยใช่ไหมครับปู่
เอ่อเอาเด็ดๆให้ญาติโยมได้มีเงินมาอืมเป็นสะพานบุญมาซอยหลวงปู่คนละเล็กละน้อยเท่าละบ่ได้หลายดอก
อ๋อปู่จะสร้าง
เออผู้ละ
เอาง่ายๆว่าปูเพิ่นกำลังสร้างเอาง่ายๆว่าสร้างศาลาแล้วแต่บ่ทันแล้วพี่น้อง
เออ เออบ่ทันแล้ว
เนี่ยเป็น
ปู่ก็กันได้มากก็ปู่ก็บ่ขอหลายดอกผู้ละเล็กละน้อยผู้ละห้าแสนหกแสนมันก็บ่หลายปานใดดอกซ้ำนี่นึง
<laughs>
คือคือปูก็เลยว่าเป็นเอ่อเห็นว่าชุดเปิดตำนาน
เออ อ่านชุดเปิดตำนานชุดปัดฝุ่นก็ว่าได้
อ่า ครับผม
อ๋อครับผมอืม
อ่า ชุดปัดฝุ่น
อืม คือ
ใกล้มือใกล้เว้นแล้ว
เอ่อชุดชุดแรกที่ผ่านไปนี่บ่ได้เปิดกับบ่ได้ปิด
อืม บ่ได้เปิดก็บ่ได้ปิด
บาทนี้เปิดของแท้
อืม เปิดของแท้เปิดตำนาน
โอ้ครับอืม
อ่า
เก้างวดที่ผ่านมาพี่น้อง
เก้างวด
บ่ไล่ยี่สิบสองงวดผ่านเด้
อันนั้นเป็นมันเป็นตำนานไปแล้ว
ครับมันเป็นตำนานไปแล้ว
อืม
แต่ว่าที่ว่าเขามาอีหลีก็คือเก้างวด
เก้างวด
งวดที่สิบมืออื่นมือฮื้อนี่วันที่สองนี่
อืม
ปูนัดเข้ามาเมื่อนี้วันที่ยี่สิบห้าเนาะ
ครับ
วันที่ยี่สิบห้า
พาที่แม่จะเข้ามาพี่น้อง เอฟ ซี ก็อยากให้พี่น้องเห็นตัวเลขแนวทาง
อืม
ที่
ก็คือว่า ก่อนจะเห็นแนวทางนี้ปู่บอกให้ไปจองอะไรนะ
ไปจองยังกับปู
ไปจองป้ายแดงไว้
โอ้
จองป้ายแดงไว้
ไม่
อืม
อืม
ผมผมจะไปหาพ่อจะเนื้อป่ะปู
เออพ่อจินเนอร์ก็จองไว้
โอ
เออ้ ไปจองป้ายแดงไว้เลย
ครับ
ถ้า
อืม
จองป้ายแดงแล้วก็ให้เอามาเจิมนี่บ่ปู
เอามาเจิมนี่ละ
เพื่อสิได้มีโชคต่อไป
แต่ว่าจะเอาขั้นมันมาได้เอาแตะป้ายแดงมา
มันสิบ่มีหม่องจอดบ่ปู
ว่าที่บ่มีหมกจอด
โอ้โห
มันใจครับปูงวนเนี่ย
มั่นใจอยู่
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์
หลายปานใดเฮ้ยแล้วก็
ล้านเปอร์เซ็นต์
โอ
ป๊าด
อื้ม ว่าจะเอาแบบใดแบบ
เก้างวดที่ผ่านมามั่นใจแค่กันพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ให้เปิดเผย
ก็ อืม เพิ่นบ่ให้เปิดเผยแต่ว่า
อืม
มันก็ถือคือกัน
ครับ
อืม
เออ
ถือมากคือกัน
อันไหนก็เปิดแล้ว
ไม่ต้องซื้อหลาย
เปิด บ่ต้องซื้อหลายผู้ละแสนสองแสนพอ
ไอ้ยา
อืม
บ่ต้องเสียหลายนะปูเนาะเอาย่อมยอม
บ่ต้องซื้อหลายเอายอมยอมไว้เจ้าก่อน
อืม มั่นใจครับปูมั่นใจแล้วเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้องวันนี้
อืม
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 ก็คือปู่งวดชุดนี้ปู่มั่นใจเลย
อืม อืม
นะฮะ ก็คือว่าตั้งแต่ได้กองมาก็คือเจอปาฏิหาริย์ตลอด
มั่นใจอยู่ เจอปาฏิหาริย์มาตลอด
กองนี่มาจากไหนปู
ลูกกองมันมาด้วยปาฏิหาริย์คือกันกอง
ครับ
อืม เมื่อนั้น แอดมินมาไล่มา ออกคลิปเนาะ
ครับ
ครับ
กำลังไล่สดอยู่คือกัน
อืม
ครับ
เพิ่นก็แล่นเข้ามาพอดี
โอ้
อืม
เอฟ ซี เพิ่นก็เห็นกล่องเพิ่นก็เอาลงไว้ให้ปูรถเพิ่นว่าเด้
ปะโ
โอ้
เออ
ถ
เพิ่นใจใหญ่ใจโตเนาะอืม
ปู
อืม
บ่บ่ให้ว่าบ่ได้ประสานงานอีหยังเลยบ่ปู
บ่ได้ประสานงานบ่ได้ฮู้จักผู้ใดว่า
เอาง่ายๆว่าเห็นทั้งโทรศัพท์
เออเห็นทางโทรศัพท์ผู้แอดมินเพิ่น
เห็นทั้งอันที่งานไล่สด
เพิ่นไล่ไล่สด
ก็เลยเอาลงเลย
อ่าเพิ่นว่าลงไว้ให้ปูรถปูอยากได้เอาลงไว้เลยว่านั่น
ปูได้ยินว่าเป็นความเมตะเคียนอีเลียบปู
ก็เอาลงแล้วจ่ายเงินกันเรียบร้อยแล้วก็เพิ่นจังว่าบอก
โอ้
ว่ากล่องไม้ตะเคียนทองเด้อปูว่าซั่นเนี่ย
โอ
โอ้
อืม้ชื่อมันก็ชื่อว่าเศรษฐีรวยบ่เลิกเพิ่นว่า
เศรษฐีรวยบ่เลือกพี่น้อง
อืมเพิ่นเจ้าของกล่องเพิ่นบอก
โอ้ยังไม่ได้พาเอฟซี ไปสองคนเลย
เออ
ครับ
อืม
ก็สิได้ไปเบิ่งกล่อง
อืม
อนุโมทนาบุญนำ
อันโมทนาบุญผู้เพิ่น เอ่อมีจิตใจใสศรัทธา
ผู้สิได้บุญ
สร้างกองเนาะเออ
ผู้สิได้บุญเห็นกวางแลนผ่านนี่คือ
เห็นว่าคันเพิ่นพ่อแล้ว ว่าอยากสร้างนำเพิ่นก็สร้างมาได้อยู่กล่องก็เฮ็ดได้คือเก่า
ครับ
อ่าเฮ็ดได้คือเก่าเด้อ
อืม
เออบ่แม่นว่าเพิ่น
ยังขาดฐานมันมาปู
ยังขาดฐานมันเนี่ยเดี๋ยวบ่บ่มีหม่องตั้งเด้เดี๋ยวนี้
เออได้ ได้ได้ขากองมาแล้วแต่บ่มีบ่มีขาตั้งบ่ปู
เออ บ่มีขาตั้งได้หยัง
ขาดขาบ่ปูบัด
ขาดขาเด้
กองก็ยังว่างโคโลอยู่ในศาลา
โอ้ย ก็ยังมาขาดขาอีกค่ะเนาะก็ว่า
ขาดขา
วันนี้เหลือขาพี่น้อง
เออเหลือขาเออต้องเอาขามันได้บัดเนี่ยเออ
เออ
ขามันนี่เป็นชุดเขาเขามีขายบ่ปูชุดอะไรปู
ห้วยจักแล้วจะบ่เต็งหูคือกันแต่ว่าไปถามสร้างเพิ่นว่า เพิ่นว่าเท่าใดบุเพิ่นให้เพิ่นมาเบิ่งซะก่อน
ต้องหาเขามาเบิ่งมาวัด
อืม
อืมเหลือแต่ขาขากอง
เพิ่นว่า เออเพิ่นว่าเป็นแสนพุ่นเด้อ
โอ้ตัว
ครับ
อืม
ฮะ
ขา
เพิ่นว่าเป็นแสนขามันน่ะล่ะ
เอา ขาน่ะ
ขาไม่ไม่มันไม่ธรรมดาได้พี่น้อง
เอาขาอะไรเป็นแสนครับปู่
ขากองเออ
ขากองอะไรเป็นแสนครับ
เออขากองเพชรเท่านี้ละ
โอ้มันแพงกว่านั้นตีปูปู
บ่ได้ใช่ไม่ธรรมดาเนาะ
อืม
แสนจีบแสนจีบ
แสนจีบ
เออ
เออ
โอ้อืม
ตัวเลขแนวทางวันนี้ครับพี่น้อง
เออ
จะหอดเวลา ที่ปูเพิ่นจะเน้น วันที่ยี่สิบห้า
เออ ยี่สิบห้าอ่าก็เน้น
งวดวันที่สอง
ครับ
เน้นมาให้แล้วล่ะ
เน้นมาให้แล้วกันแล้วว่า
ครับ
อืม
ฟันธงเป็นโค้งสุดท้ายนะปูเนาะ
ฟันธงเป็นโค้งสุดท้าย
ครับอืม
โอ้ท่านได้เน้นไปหลัง
ตัวไหนปู่
ก็นี่เด้นี่เด้นี่เด้
เน้นเลยครับปู่เน้นนะครับ
อ
อืมื
มเดี๋ยวให้ปู่ยกกันมาพี่น้อง
นี่เด้นี่เด้เอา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 ว่าแต่เน้นเน้นบ่แต่เบิ่งให้กันเบิ่ง
ผมยัง เออ
ครับผม
เออ
ปู่ปู่บอกให้เต็มที่เลยครับปู่
เออเต็มที่เลย
อืม
อย่าไปซื้อหลายเด้อ
อืม
อืม อย่าซื้อหลายอันบ่ปู
แสนสองแสนพ่อ
แสนสองแสนพ่อ
อืม
เอาที่เดียวให้พ่อสั่งเลย
เอ้า ไข่อย่าให้มี
ครับ
เออ นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน
ครับ
แบนมือไปได้แก้วมณีโศกโลกหายยมพานม่านหายยมต้อง
ครับ
เออ วันนี้ก็ตอนนี้ต้นน้อยจบคลิปลงอ่าอายุวันนะสุขะพลังสาธุ
สาธุ
สาธุครับ
อืม
ครับพี่น้องครับ
อืม
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่บุญมีนะครับ เอฟ ซี ปู่บุญมีนะฮะยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผมโค้งสุดท้ายนะฮะ ครับคุยไปหัวเราะไปนะครับผมสนุกสนานกันไปนะฮะ เอฟ ซี ครับผมครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ